ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เรื่องเล่าจากสัมปรายภพ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องสยองขวัญลี้ลับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับ นายพจน์เป็นหนุ่มนักเขียนที่มักจะชอบออกเดินทางไปเก็บตัวที่ต่างจังหวัดในชนบทห่างไกลผู้คนอยู่เสมอ เพราะความเงียบสงบซึ่งจะทำให้มีสมาธิต่องานเขียนของเขามากยิ่งขึ้น สถานที่ที่เขาจะเลือกส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเช่าที่มีผู้คนอาศัยอยู่ในละแวกนั้นไม่มากนัก เหมือนกับบ้านเช่าหลังล่าสุดที่เขาเลือกไปเก็บตัวเขียนหนังสือเรื่องใหม่ของเขา อันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ นายพจน์หลังจากที่ส่งต้นฉบับของนิยายเรื่องล่าสุด ซึ่งผลตอบรับก็เป็นไปได้สวย เขาก็พยายามเตรียมตัวหาสถานที่ใหม่ๆที่จะใช้เก็บตัวเพื่อเขียนงานในเรื่องต่อไป แต่ในขณะที่กำลังคิดหาสถานที่เก็บตัวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆอยู่นั้น พจน์ก็ได้พบเข้ากับนักเขียนรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อพี่เทพ ซึ่งเพิ่งเอาผลงานต้นฉบับมาส่งที่สำนักพิมพ์เดียวกับเขา เมื่อพี่เทพเห็นพจน์ก็ออกปากชวนพจน์ให้ออกไปกินข้าวด้วยกัน พจน์นั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธ เมื่อทั้งสองคนไปถึงร้านอาหารใกล้ๆสำนักพิมพ์ พี่เทพก็ชวนพจน์คุยเกี่ยวกับเรื่องงานเขียนว่าเป็นยังไงบ้าง พจน์ก็ตอบพี่เทพว่าบก.นั้นก็โอเคกับผลงาน แล้วก็บอกว่างานเรื่องเก่าๆของพจน์นั้นยอดขายค่อนข้างดี พจน์จึงได้ถามพี่เทพกลับไปบ้าง แต่เขาก็ดูท่าทีนิ่งเฉย ก่อนที่จะยิ้มๆแล้วบอกว่า จะเริ่มงานเขียนเรื่องต่อไปเมื่อไหร่ พจน์จึงได้บอกกับพี่เทพว่าเขาก็กำลังจะเริ่มลงมือเขียนเร็วๆนี้ แต่ติดตรงที่ยังหาที่เงียบๆเก็บตัวไม่ได้ สาเหตุที่ต้องหาสถานที่ใหม่ๆ เพราะการไปอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกัน มันจะทำให้พจน์เกิดไอเดียใหม่ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของพจน์ที่ใช้อยู่เป็นประจำ พี่เทพจึงได้แนะนำพจน์ว่า พี่รู้จักเจ้าของบ้านเช่าหลังหนึ่งในต่างจังหวัด พจน์สนใจไหมล่ะ เป็นบ้านเดี่ยวอยู่แถวนอกตัวเมือง ผู้คนไม่พลุกพล่าน พจน์ได้ฟังก็นึกสนใจขึ้นมาทันที หลังจากที่แยกย้ายกัน เขาจึงได้ขอเบอร์ติดต่อกับเจ้าของบ้านจากพี่เทพ เย็นวันนั้นเมื่อพจน์ได้โทรไปติดต่อกับเจ้าของบ้าน แจ้งวันเวลาที่จะเข้าพักแล้ว เขาก็เก็บของจองตั๋วรถเพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันเป็นที่ตั้งของบ้านเช่าหลังนี้ พจน์นั่งรถบัสมาถึงอยุธยาในช่วงเย็น จากนั้นก็เหมารถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไปยังสถานที่ที่เขาจดใส่ในกระดาษแล้วยื่นให้คนขับดู คนขับวินมอเตอร์ไซค์แวบแรกที่ได้เห็น ก็เงยหน้ามองพจน์เล็กน้อย แล้วก็บอกราคากับพจน์ ซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไร พจน์จึงตกลงซ้อนท้ายวินคันนั้นไป รถวิ่งไปตามถนนลูกรังสองข้างทางเต็มไปด้วยไร่นา นานๆทีจะมีบ้านคนให้เห็นสักหลัง พจน์ที่กำลังชื่นชมกับบรรยากาศรอบข้างอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนขับถามขึ้นว่า มาหาญาติเหรอครับคุณ พจน์ตอบว่า เปล่าครับพอดีผมเป็นนักเขียนกำลังจะมาหาที่เก็บตัว คนขับตอบพจน์มาว่า แล้วทำไมเลือกที่นี่ล่ะครับ อ๋อก็พอดีมีรุ่นพี่เขาแนะนำเห็นว่าเงียบสงบดี ว่าแต่พี่รู้จักที่นี่ด้วยเหรอ คนขับนิ่งไปสักพักก่อนจะตอบว่า ก็รู้จักสิครับผมเองก็เคยไปเช่าอยู่กับลูกกับเมียพักหนึ่ง แต่ว่า คนขับนิ่งเงียบไป จนพจน์ต้องเอ่ยถามขึ้นอีกครั้งว่า มันมีอะไรเหรอครับที่บ้านหลังนั้น พี่คนขับมอเตอร์ไซค์เงียบอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดตอบกลับมาว่า คือเรื่องมานานมาแล้วนะครับ บ้านหลังนั้นเมื่อก่อนเจ้าของเดิมเขาเป็นคนค่อนข้างหวงสมบัติแต่ว่าแกก็เสียชีวิตไปได้หลายปีแล้ว ก่อนที่ผมกับครอบครัวจะเข้าไปอยู่ซะอีก คนเขาลือกันว่าผีเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาเฮี้ยนมากแต่คุณก็อย่าไปคิดมากเลยนะครับ ที่นั่นมันอาจจะเปลี่ยวๆแต่ก็ไม่มีขโมยขโจรอะไรหรอกครับ พจน์ได้ฟังก็ไม่รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว ดีเหมือนกันอยู่บ้านมีประวัติแบบนี้บางทีเขาอาจจะลองเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับภูตผีดูบ้างเป็นแนวทางใหม่ รถวิ่งมาได้เกือบชั่วโมงก็มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง ปลูกอยู่ริมถนนลูกรังโดยที่ด้านหลังของบ้านเป็นไร่นา พจน์เองทีแรกก็ไม่คิดว่าถนนที่ยาวจนต้องขับรถมาเกือบชั่วโมงและแทบไม่เจอบ้านคนเลยสักหลังจะมีใครมาปลูกบ้านอยู่แถวๆนี้ จึงถามพี่วินมอเตอร์ไซค์ไปว่า พี่ครับพี่ครับแล้วร้านอาหารแถวนี้มันมีหรือเปล่าเผื่อว่าผมจะออกไปหาอะไรกินบ้าง พี่วินคนนั้นตอบมาว่า ไม่มีหรอกครับแถวนี้ใกล้สุดก็โน่นแถวแถววินมอเตอร์ไซค์ที่ผมพาคุณมานั่นแหละครับ พจน์ถึงกับร้องว่าโอ้โห ถ้าอย่างนี้จะเอาอาหารการกินที่ไหนได้ อ้อถ้าอย่างนั้นเมมเบอร์ผมเอาไว้ก็ได้ครับถ้าเกิดอยากกินหรืออยากได้อะไรโทรหาผมได้เลยครับคิดราคากันเอง <laughs> พี่วินมอเตอร์ไซค์ยื่นข้อเสนอที่คุณพจน์ยากจะปฏิเสธ พจน์จึงจำเป็นจะต้องตอบตกลงไปพร้อมกับถามว่า แล้วพี่ชื่ออะไรล่ะครับ พี่วินมอเตอร์ไซค์ตอบกลับมาว่า ผมชื่อสม มีอะไรก็โทรมาได้ตลอดเลยนะครับ พี่สมพูดจบก็ขับรถออกไป พจน์จึงกดเบอร์มือถือโทรหาเจ้าของบ้าน ทางเจ้าของบ้านเมื่อรับสายก็อธิบายให้พจน์ฟังว่า ให้พจน์พักอยู่ที่ห้องนอนที่ชั้นหนึ่งเพราะให้เด็กเข้าไปปูที่หลับที่นอนรอเตรียมไว้ให้แล้วส่วนข้าวเช้าจะมีคนเอาไปให้ตอน9 โมง ถ้าอยากได้อะไรก็บอกกับเขาได้เลย แล้วก็ให้พจน์รออยู่ที่หน้าบ้านสักครู่เดี๋ยวจะมีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เอากุญแจไปให้ พจน์นั่งรออยู่ประมาณ10 นาที ก็มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านพร้อมกับบอกพจน์ว่า ป้าเจ้าของบ้านให้เอากุญแจมาให้ ส่วนเรื่องค่าเช่าให้พจน์โอนผ่านบัญชีไปให้ ป้าแกฝากมาบอกด้วยว่า ตอนหัวค่ำให้พจน์จุดธูป1 ดอกขึ้นไปไหว้ที่ระเบียงชั้น2ด้วย พจน์ก็รู้สึกว่ามันแปลกชอบกล ทั้งๆที่มีลูกค้ามาขอพักที่บ้านแต่เจ้าของบ้านไม่ยอมมาพบเขาด้วยตัวเอง แถมยังต้องย้ำให้เขาจุดธูปไหว้ห้องที่ชั้น2อีก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นเพราะตอนนี้พจน์เหนื่อยล้าจากการเดินทางมากๆจึงรีบไขกุญแจเข้าบ้านไป สภาพภายในบ้านดูสะอาดสะอ้าน เมื่อมองซ้ายมองขวาก็เจอห้องห้องหนึ่ง พอเปิดเข้าไปก็พบเตียงขนาดใหญ่ พจน์รีบวางกระเป๋าทิ้งตัวลงบนที่นอนทันที แต่แล้วไม่นานพจน์ก็เผลอหลับไป เขามารู้สึกตัวอีกทีตอนกลางดึกเพราะรู้สึกหิวน้ำจึงเดินออกจากห้องมาเปิดตู้เย็นในบ้านเพื่อหาน้ำดื่ม ขณะที่เงยหน้ายกน้ำขึ้นดื่มสายตาของพจน์ก็ไปสะดุดเข้ากับผ้ายันแผ่นหนึ่งที่แปะอยู่ที่ระเบียงบนทางเดินชั้นสอง พจน์รู้สึกเอะใจจึงเดินหาสวิตช์ไฟในบ้าน พอเปิดไฟขึ้นพจน์ก็แทบผงะ เพราะนอกจากจะมีผ้ายันแปะอยู่ที่ระเบียงแล้ว มันยังมีสายสิญจน์โยงไปทั่วบริเวณชั้นสองอีกด้วย พจน์รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ชอบมาพากลซะแล้วแต่ก็ยังพยายามคิดในแง่ดีว่า ยังไงซะ ก็ยังมีคนเคยมาพักที่นี่อยู่หลายคนมันคงจะไม่มีอะไร เขาจึงรีบกลับเข้าห้องนอนแล้วก็หยิบโน้ตบุ๊กออกมาเพื่อที่จะเริ่มพิมพ์งานเขียนของเขาจะได้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน เขานั่งทำงานไปได้พักใหญ่ พจน์ก็ยกนาฬิกาขึ้นมาดูปรากฏว่าตอนนี้เป็นเวลา 2:30 แล้ว จึงลุกขึ้นบิดตัวและก็กะว่าจะเข้านอน เมื่อล้มตัวลงนอนไปได้เพียงไม่กี่นาที พจน์ก็รู้สึกว่าร่างกายของเขามันเริ่มมีอาการผิดปกติ เริ่มต้นจากความรู้สึกแน่นที่หน้าอกหายใจติดขัด เขาพยายามพลิกนอนตะแคงแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น พอพจน์พลิกตัวกลับมาในท่านอนหงายอาการแน่นหน้าอกของพจน์มันก็ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เขารู้สึกชาที่แขนขาและขยับไม่ได้ จนพจน์ต้องลืมตาขึ้น ทันทีที่เปิดตาเปิดออกสิ่งที่พจน์ได้เห็นก็ทำให้เขาทั้งตกใจและคนไปกับความสงสัย เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้แม้มันจะมีแต่ความมืดแต่ในความมืดนั้นก็ปรากฏว่ามีอะไรบางอย่างลักษณะเหมือนเงาดำอยู่ด้านบนของตัวเขา แต่ก็ด้วยความที่มันมืดมากพจน์จึงมองไม่ออกว่ามันคือรูปร่างของอะไรกันแน่ใจหนึ่งก็อยากจะคิดว่าตัวเองคงตาฝาดเสียด้วยซ้ำไป พจน์พยายามข่มตาลงอีกครั้งเพื่อที่จะหลับ แต่ทว่าคราวนี้ พจน์กลับเริ่มมีความรู้สึกว่า มีมือของใครบางคน ค่อยๆกรีดนิ้วไล่มาบริเวณลำคอของเขาทั้งด้านซ้ายและขวา และออกแรงบีบคอของพจน์แน่นขึ้นเรื่อยๆจนพจน์หายใจไม่ออก เขาลืมตาขึ้นมองอีกครั้ง ภาพตรงหน้าของพจน์ในเวลานี้ มันไม่ใช่ความมืดหรือเงาดำอะไรอีกต่อไป หากแต่เป็นร่างกายของชายแก่คนหนึ่งที่กำลังนั่งคล่อมอยู่บนลำตัวของพจน์ แล้วใช้มือทั้งสองข้างบีบคอของเขาอย่างรุนแรง พจน์เบิกตาโพลงด้วยความตกใจกลัวและดิ้นไปดิ้นมาอยู่บนที่นอน ทันใดนั้นหูของพจน์ก็ได้ยินเสียงพูดว่า มึงเป็นใคร ออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นดังขึ้นโดยที่ชายแก่คนที่อยู่ตรงหน้าของพจน์ยังไม่ได้ขยับปากเลยแม้แต่น้อย พจน์ไม่สามารถที่จะพูดโต้ตอบอะไรกลับไปได้ ได้แต่คิดในใจว่า ผมกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยผมแค่มาทำงาน แต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมาก่อนที่ครู่ต่อมาร่างของชายคนนั้นจะเริ่มเลือนหายไปในความมืด พจน์ทะลึ่งตัวลุกขึ้นนั่งมีอาการสำลักเพราะขาดอากาศหายใจ เหงื่อไหลโซมไปทั่วร่าง พจน์ทั้งตกใจกลัวและลนลานไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะถ้าออกไปตอนนี้ระยะทางจากบ้านออกไปถึงถนนใหญ่นะมันก็ไกลมาก เขาตั้งสติอยู่พักหนึ่งก็นึกถึงพี่สมวินมอเตอร์ไซค์ที่เคยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ พจน์จึงรีบกดเบอร์โทรศัพท์ไปหาพี่สมในทันที พอพี่สมรับสายยังไม่ทันที่พจน์จะได้เอ่ยปากอะไรออกไปพี่สมก็กลับพูดออกมาก่อนเลยว่า เออน้องใจเย็นไว้นะพี่กำลังไป พจน์ถึงกับงงว่าพี่สมแกรู้ได้ยังไงว่าเขาต้องการจะให้มารับแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป พจน์รีบเก็บของออกไปยืนรอพี่สมที่ถนนหน้าบ้าน เดินไปเดินมาด้วยความกระวนกระวายอยู่ราวครึ่งชั่วโมง พี่สมก็ขับรถมาถึง พจน์กระโดดขึ้นรถของพี่สม และโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันอีกพี่สมก็ไม่รอช้าบิดคันเร่งออกมาจากบ้านหลังนั้นในทันที พจน์ถามกับพี่สมไปว่า พี่รู้ได้ยังไงว่าผมจะให้มารับ พี่สมบอกว่าก็เล่นโทรมากลางดึกขนาดนี้แสดงว่าตอนหัวค่ำน้องไม่ได้จุดธูปขึ้นไปไหว้ที่หน้าห้องชั้นสองอะสิ พจน์ยิ่งงงขึ้นไปอีกนี่แสดงว่าพี่สมเขาต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ พี่สมบอกว่าจะพาพจน์ไปส่งที่ท่ารถแต่ตอนนี้คงหารถกลับกรุงเทพยาก ให้พจน์นั่งรออยู่ที่นั่นจนกว่าจะเช้าก่อนก็แล้วกัน เมื่อทั้งสองมาถึงที่ท่ารถพี่สมก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนกับพจน์ พจน์จึงขอให้พี่สมช่วยเล่าให้ฟังว่าที่บ้านหลังนั้นมันมีอะไรกันแน่ พี่สมจึงได้เล่าว่า บ้านหลังที่พจน์ไปเช่ามันไม่ค่อยมีคนไปอยู่กันหรอก คนแถวนั้นไม่ค่อยรู้จักแต่คนที่เคยไปอยู่ก็ไม่เคยมีใครอยู่ได้ ตัวพี่สมเองเคยหลวมตัวไปเช่าอยู่กับครอบครัว มีอยู่คืนหนึ่งพี่สมวิ่งรถมาเหนื่อยๆก็เข้านอนปรากฏว่าแน่นหน้าอกโดนดึงแขนดึงขาจนนอนไม่ได้ ส่วนลูกก็ร้องทั้งคืนมารู้ตอนเช้าว่าเมียลืมขึ้นไปไหว้ห้องที่ชั้นบน พจน์จึงได้ถามต่อว่า ก็แล้วชั้นบนมันมีอะไรล่ะพี่ ผมแหงนขึ้นไปมองตอนหัวค่ำเห็นมีผ้ายันกับสายสิญจน์ระโยงระยางเต็มไปหมด พี่สมจึงเล่าต่อว่า คุณลุงเจ้าของบ้านสมัยที่แกยังมีชีวิต คนเขาลือกันว่าแกเป็นเสือเก่า ชอบเล่นคุณเล่นของ เลี้ยงผีไว้เฝ้าไร่นาเฝ้าบ้านอยู่เต็มไปหมด พอแกตายก็สั่งเสียไม่ให้มีการเอาพระมาสวดส่งวิญญาณใดๆทั้งสิ้น มีอยู่วันหนึ่ง ป้าเจ้าของบ้านที่เป็นหลาน เข้าไปพบศพแกผูกคอตายอยู่ในห้องนอนที่ชั้นสอง หลังจากนั้นแกก็เฮี้ยนมาก มีคนเห็นลุงมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆ บางคนแค่ขี่รถผ่านหน้าบ้านตอนกลางคืน ก็เห็นกลุ่มคนนั่งออกันอยู่หน้าบ้านเป็นเงาดำๆเต็มไปหมด ป้าแกเลยให้หมอผีมาทำพิธีล้อมสายสิญจน์ที่ชั้นสองเอาไว้ กันไม่ให้แกเฮี้ยนมากไปกว่านี้ แต่ก็อย่างที่เอ็งเห็น วิญญาณแกแรงมาก วันไหนไม่ได้ขึ้นไปจุดธูปไหว้ แกก็จะมาตามรังควานจนอยู่ไม่ได้ พจน์เมื่อได้ทราบเรื่องราวทุกอย่างก็ขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว พอถึงเวลาตี 5พจน์ก็ซื้อตั๋วรถเที่ยวแรกกลับมาที่กรุงเทพ แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบ เมื่อพจน์มาถึงกรุงเทพได้ไม่กี่วัน ก็ปรากฏว่า พจน์เริ่มมีอาการเดินละเมอ และมักจะมารู้สึกตัวที่บริเวณบันไดและระเบียงบ้านอยู่บ่อยๆ พจน์รู้สึกกลัวมากๆ เขากลัวว่าถ้าหากวันไหนที่เขาไม่ตื่นขึ้นมา ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเขา แม่ของพจน์จึงได้เอาสร้อยพระของพ่อพจน์คล้องคอให้เป็นการเรียกขวัญ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งขณะที่พจน์กำลังเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำ ก็เผลอถอดสร้อยคอวางไว้บนอ่างล้างหน้า เมื่อพจน์ก้มล้างหน้าและเงยขึ้นมามองกระจก สิ่งที่สะท้อนอยู่ในกระจก ก็ทำให้พจน์ตกใจสุดขีด เพราะภาพสุดท้ายที่พจน์จำได้ คือกลุ่มเงาดำหลายๆเงา และใบหน้าของชายแก่ที่พจน์เคยเห็นในบ้านเช่าที่อยุธยา ก่อนที่จะหมดสติไป พจน์มาฟื้นอีกทีเพราะได้ยินเสียงแม่เรียก พอลืมตาขึ้นมา ก็เห็นทั้งแม่และน้องชาย และคนแถวๆบ้านมามุงดูพจน์อยู่เต็มไปหมด พจน์งงว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของพจน์จึงเล่าให้พจน์ฟังว่า อยู่ๆพจน์ก็มีอาการคลุ้มคลั่ง เสียงเปลี่ยนไป บางทีก็เหมือนคนแก่ บางทีก็เหมือนผู้หญิง พอแม่เข้าไปถามว่าเป็นอะไร ก็ชี้หน้าแม่แล้วบอกว่า กูจะเอามันไปอยู่ด้วย มึงไม่ต้องมายุ่ง จนแม่ต้องให้น้องชายล็อกตัวพจน์ไว้ แล้วนำพระมาคล้องที่คอพจน์ จนล้มลงหมดสติไป แม่ถามพจน์ว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า พจน์จึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาเจอในบ้านเช่าให้แม่ฟัง เช้าวันต่อมา แม่พาพจน์ไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่แม่นับถือ ท่านก็ให้พจน์กินน้ำมนต์ ทันทีที่น้ำมนต์ตกถึงท้อง พจน์ก็อ้วกออกมาเป็นของเหลวสีดำๆ แล้วก็หมดแรงจนเข่าอ่อนล้มลง อาจารย์บอกกับแม่ของพจน์ว่า บ้านหลังที่พจน์ไปพัก มีของดำอยู่เต็มไปหมด ผีที่อยู่ในบ้านก็จ้องจะหาตัวตายตัวแทนอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นพจน์ยังดวงแข็งอยู่ก็เลยทำอะไรพจน์ไม่ได้ เลยเกาะกลุ่มติดตามมาด้วย พอมันเห็นว่าพจน์ถอดสร้อยพระออก แล้วก็ประจวบเหมาะที่พจน์นั้นดวงตกพอดี มันก็เลยเข้าแทรกสิงร่าง เพื่อที่จะเอาพจน์ไปอยู่ด้วยแทน หลังจากผ่านเหตุการณ์วันนั้นมาได้ พจน์ก็เขียนหนังสือเล่มใหม่ ซึ่งเป็นแนวสยองขวัญจนเสร็จ แล้วนำไปส่งให้บก.ที่สำนักพิมพ์พิจารณาตามปกติ ท่านบอกว่าผลงานของพจน์นั้นน่ากลัวและน่าติดตามมาก พจน์ก็ยินดีกับผลที่ได้ แล้วก็นึกถึงพี่เทพ นักเขียนรุ่นพี่ที่เคยส่งงานให้บก.เหมือนกัน พจน์จึงถามบก.ไปว่า ช่วงนี้พี่เทพได้เอางานเขียนมาส่งให้บก.บ้างหรือเปล่า แต่สิ่งที่บก.ตอบกลับมาก็คือ ผลงานของไอ้เทพช่วงหลังๆมานี้มันไม่ได้เรื่องเลย ผมไล่มันไปตั้งแต่วันที่เข้ามาส่งงานพร้อมกับคุณวันนั้น จนป่านนี้ยังไม่เคยเห็นหัวมันเลย พจน์นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ เริ่มนึกย้อนประติดประต่อเรื่องราวแล้วก็เริ่มพิจารณาว่า วันนั้นที่พี่เทพไม่ยอมพูดถึงเรื่องผลงาน แถมยังแนะนำให้พจน์ไปพักที่บ้านเช่าหลังนั้นจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร วันนั้นพจน์พยายามติดต่อไปหาพี่เทพเพื่อที่จะได้พูดคุยกันให้รู้เรื่อง แต่ก็ติดต่อไม่ได้ เมื่อไปหาที่คอนโด ก็พบว่าพี่เทพนั้นย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเสียแล้ว ทำให้พจน์ยังคงข้องใจมาจนถึงทุกวันนี้ เกี่ยวกับสาเหตุที่เขาทำลงไป แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด ของนายพจน์หนุ่มนักเขียนที่ต้องไปเผชิญชะตากรรมที่น่าขนลุก และท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่านายเทพทำลงไปเพราะสาเหตุใด ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อที่จะให้คนอื่นมาฟังเรื่องหลอนๆด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณที่ท่านรับชมจนจบ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ